สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นสาวขอเป็นสาวเกษตรเลยนะ หลังจากที่แปลงร่างไปเป็นนางนู้นนางนี้นะคะ ตอนนี้ขอกลับเป็นสาวชาวสวนจ้า สบายดีปีใหม่ทุกคนเด้อ อ่ะ สาวชาวสวน ไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน กลับมาปรากฏว่านกมันกินอุตส่าห์สะสมไว้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเคยเห็นดอกหอมไหม ดอกหอมเคยเห็นดอกผักกระแยงบ่สาวแหม่มจะพามาเบิง ดอกหอมมันก็เหมือนโลตัสเลยดูสิ นี่คือหอมบัวเด้อพี่น้องเด้อรอนางบานออกมา อยากรู้เหมือนกันว่า ดอกหอมบัวมันสิเป็นจังไดนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย อืม เนี่ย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 อ่ะนี่คือหน้าสดๆ ไม่ได้ทาแป้งดารานะจ๊ะ Hi Judy Happy New Year guy นี่คือดอกบัว ไม่ใช่ <laughs> ดอกหอมบัว ภาษาลาวเอิ้นหอมบัว ต้นยาวขนาดนี้เลยนะ ดูสิดูสิ กี่คืบ หนึ่งคืบ สองคืบ สามคืบ สี่คืบเด้อพี่น้อง ต้นหอมบัวสาวแหม่มเป็นดอกบัวนะคะ ผักบัวนะ ต้นจำได้ไหม เราซื้อมาจากตลาดแล้วเราก็ตัดต้นมันเอารากมันมาชำรู้ไหมทำไมถึงตัวแบบนี้ หนูให้มันกินสตาร์บัค <laughs> กาแฟที่เราชงกับสตาร์บัคเอามาคนคนๆพี่น้องเอ้ยบง ถูกสเปสปตาสัตว์ทั้งหลาย มากินเม็ดบงเขาหมด กาสิเอาแนวพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่ ไม่อยู่บ้านนะคะ แมงบงมากินเบียร์มากินอ่าก็เอิ้นอย่างนี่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 อืมกาจะเอาเพชรเอาเม็ด พี่ก้อยต้นคะน้าพี่น่ะ หนูไม่สามารถจะเก็บพันธุ์มันได้พี่นกเอามาจิกเม็ดไปกินหมดแล้วว่าดูสิบงบ่แม่นนกสิแมงบง ดูสิ <laughs> ทำไมถึงทำกับฉันได้ฆ่าฉันตายแล้วเธอจะเก็บแค้นได้หรือ โลกคงระบือล่ำลือว่าเธอนั้นเก่งนะแมงบงนะ ไม่เหลือไว้ให้ฉันทำแนวเลยนะเนี่ยจะทำอะไรกับนางดี เพราะฉะนั้นรีบเก็บเบิ้งนู่นน่ะพี่น้อง มันมาใจเอาเบิร์ดพี่ก้อยผักคะน้าพี่ยังดีนะ กลับมาทันไม่งั้นหมดทั้งหมู่บ้านเลย สบายดีค่ะ มาดูสวนครัวสามแหม่มปลูกได้ทุกอย่างที่กินกินได้ที่ปลูกนะจ๊ะเศรษฐกิจพอเพียง พี่น้อง รู้ไหมทำไมต้นที่มันปลูกทำไมต้นมันถึงใหญ่มากมาแหม่มให้เขากินสตาร์บัคอันนี้ต้นผักซีลาวเด้อพี่น้องเด้อเหลือแต่การเบิ่งได้จากคืบหนึ่งคืบสองคืบสามคืบสี่คืบห้าคืบหกคืบเจ็ดคืบนี่คือดอกผักซีลาวเด้อพี่น้องเด้อที่ใส่ก็หอมป้อม เหลือไว้จะเอาแนวเบิ่งดูมาลุ้นกันว่า มันจะพอเหลือแนวบนนี่แมงบงสิบกินก่อนบ่ป้าที่เธอก็ไม่อยู่บ้านแค่ไม่กี่วันนะคะ นางเอาไปหมดฮึมนี่คือต้นเดียวนะพี่น้องผักซีลาวสิมาเห็ดออมดีบ่เนี่ยมันเหลืองก็ช่างมัน มันก็หอมได้กลิ่นอายของผักชีลาวนี่ต้นเดียวนะพี่น้องกำนี่นะต้นเดียวเนี่ยพี่น้องต้นเดียวของเขาเนี่ย เมื่อกี้กี่คืบนับไปแล้ว จะเอาแนวมันไว้เบิ่งดูมันสิอยู่บ่นะหนูให้กินสตาร์บัคนะ อันนี้ ยอดพี่ขันทองเอ้ยแม่บัวเอ้ยนี่เด้อ เดี๋ยวจะทำอ่อมไปวัดมาทายซิจะไปวัดไหน วัด เสาร์นี้จะไปวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีนะคะนี่คือผลผลิต มันไม่ใหญ่ละมันได้แค่นี้แหละมันกลายพันธุ์เนาะมีครบหมดนะคะขอบคุณพี่ลำไยให้ เอ่อหัวสิงไคเนาะ ตาโถเบิ่งดูนี่จะเอาแนวมัน แมงบงก็มากินเบิดเราต้องแยกนี่ผักเชอรี่เอาไว้ผัด เมื่อกี้ที่เพิ่งตัดแนวมันไปละ มาดูเดี๋ยววันนี้จะทำพิธีตัด กะหล่ำปลูกไว้นะ นี่ โควิดมาแบบนี้ก็เป็นกำลังใจนะรอบสองประเทศไทยปิดแล้วค่ะคุยกับเพื่อนเมื่อกี้เนี่ยบอกว่า เอ่อไปแล้วนะคะ อะไรไปโควิด มาแล้วไปแล้ว ปิด ปิดปิดปิดเมืองอีกแล้วนะคะอุดรธานีก็สู้ๆนะคะ หาอะไรปลูกต้นไม้จะได้ไม่ไม่เครียดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหาที่ตั้งจะตัดจะทำพิธีตัด นะคะ ไม่ได้ตัดใจจากใครนะ อยู่ในใจเสมอ ตัดกระหล่ำ คราวที่แล้วแม่วิไลนะคะคงจำได้หนูน่ะเด็ดใบมัน หนูทำต้มจับฉ่ายนะคะเดี๋ยวไปเอามีดมาใบมันจะไม่ทิ้งเพราะว่าปลอดสารนะคะ เราต้องกินผักค่ะแม่มีสวนแค่นี้แหละหนูจะบรรจงถ้าบ้านเราเหรอตัดให้เป็ดกินเนาะอันนี้ไม่ค่ะ จะทำพิธีตัดนะคะเอาละบ่ ตัดละบ่พี่น้อง อืมไม่อยากตัดเธอขอโทษนะคะพี่กะลำ นี่ ขอโทษนะคะพี่กะลำจ๋า พี่หนูพี่เนย อืมรัดเวกัสไม่มาเอาหนูก็ตัดไปละไม่รู้กะหล่ำจะไปตกที่ใดนะคะใบมันนี่กินได้หมดนะคะมันจะมาทำต้มจับฉ่ายนะคะ จำไม่ได้สองถ้วยนั้นไปตกที่ไหนใครได้กินก็คอมเมนต์มาด้วยนะไปหลายที่จำไม่ได้บอกให้ใครมั่ง ถ้าเป็นเมืองไทยทิ้งค่ะที่อเมริกานะคะไม่ทิ้งนะจ๊ะ อ่าวันพรุ่งนี้นะคะแหม่มจะปักหลักอยู่ที่วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีนะคะ พระอาจารย์สวัยบอกว่าโยมเอ้ยไปแต่แซบแต่เนาะออมไก่โยมน่ะเฮ้ย พระอาจารย์เอ้ยเตรียมรถเด้อข้าน้อยสิไป ทำให้ถึงที่เลยจะไปปรุงแหม่มคุกกิ้งโชว์พิซีสี แม่โสมเอ้ยมาเด้อ กะลำ ทุกอย่างที่แหม่มนำไปทำเนี่ย จะเอาไปจากสวนแหม่มหมดเลยนะ นี่ ก็จะเริ่มวันนี้เมื่อเก่าไปไอ้ใหม่ไปเก่ามาไอ้พี่เก่าไปนะคะใหม่มามันก็จะลง เอ่อ จะลงอย่างอื่นนะคะ นี่แหละ หวังพืชก็จงหวังผลนะคะ เราทำอะไรก็ทำบุญก็อยากจะได้บุญชาติหน้า แต่ไม่ได้เอาหน้าวันนี้นะคะ <laughs> นี่ นี่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ตอนนี้แหม่มรู้ว่าแหม่มไม่มีเวลาที่จะมาไลฟ์สดบ่อยๆก็เอาเป็นว่าแหม่มทำกิจกรรมอันไหนก็จะให้ follow นะคะ ใครที่เป็นเพื่อนใหม่ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ My World นะคะ ไม่ว่าเป็นพี่น้องชาวไทยชาวลาว คิดฮอดคิดถึงทุกคนเนาะ ก็มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างก็ทนทนดูไปนะจ๊ะ โซเชียลทุกวันนี้มันมีอะไรให้เราดูหลายอย่าง แต่เราดูดูให้เป็นนะแหม่มไม่มีอะไรชีวิตแหม่มก็มีแค่นี้ล่ะ ไม่ต้องการไปแข่งขันกับใคร ทำสิ่งที่เราเรามีอะไรเราก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ เอาไว้ให้เป็นตัวอย่างนี่ เห็นไหมเห็นไหม happy วันสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้ออันนี้สาวแหม่มจะเตรียมไปวัดละ วัดไหนที่ไปไม่ทั่วถึงอย่าว่ากันนะ เพราะว่าไปตามงานนะจ๊ะ นี่มีแมลงอะไรเนี่ย มันคืออันใดหรือ กินได้เบิดพี่น้องเอ้ยอ่าทำพิธีแต่ละนะ ตัดเป็นตัดนะชับชับชับขอโทษนะคะพี่กะหล่ำนี่โอ้เสียงกรอบเลยพี่น้อง ปลูกกะหล่ำทำไมกลายเป็นดอกบัวพี่น้องเบิ่งไหม ยืย ทำไมเป็นดอกบัว นี่ เดี๋ยวเราก็จะ เมื่อเราลงไปถอนไปเราก็จะหาอะไรใหม่ ๆ มาเนาะ นี่มันจะเอาพันธุ์มันนะผักสลัด เพราะว่าแพงมากเลย สบายดีเออมองเอ้ยสบายดีทางชิคาโกเป็นไงเอ้ย เคยเห็นบ่นี่ ต้นผักซีลาวนี่ เอาแนวมันไว้หนึ่งคืบสองคืบสามคืบสี่คืบห้าคืบหกคืบเจ็ดคืบเป็น เป็นดอกเลยเอ้ย สะอ่อนนั่งสะอ่อนอยู่ผู้เดียว แต่ว่าเสี่ยวแนวมันไว้ปรากฏว่า แมงบงกินเบิดเอ้ย นะ มาดูสวนผักสามแหม่ม เห็ดออมได้หมอหนึ่งเนี่ยเอ้ยเฮ้ ภูมิใจเสนอ เบิ่งเคยเห็นบ่ดอกกระหลำคอยดอกหอมป้อม หอมบัว เอาหยังบัดนี้ จะเด็ด จะเอาแนวมันเนาะ สิพามาเบิ่งแนวอันนี้ ไปน้ำกัน เป็นหมู่กันนะเอ้ยเนาะ เราก็ทำนี่แหละพี่ทำไป อ่ะพบกันเด้อวันที่สิบเจ็ดสิบแปดนะคะ อยู่ standby อยู่ที่วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีนะใครอยากได้ผ้าถุงสวยๆแวะไปนะ อืมของมาใหม่ เดี๋ยวให้แหม่มมีเวลาแหม่มจะไลฟ์สดเอ่อผ้าซิ่นลาวมาแต่ พุ่นน่ะเอ้ย งามงามเด้มาแต่ไทยใต้พุ่นนะ เอ่อปากเซ่บ่ เป็นทอจากชาวบ้านทอ มาถึงอเมริกาแล้วขอบใจเด้อทีมงานทางเมืองลาวเนาะ ที่เพิ่นเป็นธุระ ส่งให้ my family น้องจีนเนาะน้องจีนคนงาม อันนี้ผักคะน้านะพี่ก้อย หนูได้พันธุ์มันแล้วนะ อันนี้ก็คะน้าทั้งต้นเลย แต่ว่ามันไม่มีอ่ะพี่ก้อย น้องเข้าไปกินหมดแล้วน้องบ้งอ่ะ แบ่งแบ่งไปขอบคุณน้องบ้ง อืออันนี้อะไร อันนี้บนมันคะน้า อันนี้มันดอกสีเหลืองผักกาดซอม เดี๋ยวแยกก่อน ห้ามขอ ประกาศห้ามขอมีแค่นี้ พี่บงเอาไปกินหมด อืม พี่บงมากินของเรา อันนี้ต้น อันนี้มันแยกกันไป ไปค่ะบ่งไว้นะเนี่ย ต้องรีบตัดไม่งั้น แมงบงมันจะมากิน แมงบงภาษาอังกฤษกวมบะแม่นบะ อุ้ยยังมีกระหล่ำอีกหัวนึงไม่เป็นไรเก็บไว้กิน คะน้าพี่ก้อยนี่หนูกินแล้วกินอีกนะพี่กินแหนงมันสี่รอบห้ารอบสุดยอดเลยพี่คะน้าพี่อ่ะ เกิดไปเป็นคนขยันนะคะต่อให้มีเงินร้อยล้านก็ต้องทำงานค่ะ ไม่งั้นชีวิตไม่สดใสซีเรียสเครียด <coughs> อย่าเครียดค่ะสู้ๆ <coughs> I love you <laughs> อันนี้ควรจะเอาไว้ดีไหมคิดว่าไม่ทันละต้องถอนจังสี่มันจังถอน ขอบคุณผลไม้รากไม้นะคะที่เกิดให้เราได้กิน มีคนถามว่าทำไมน้ำแหม่มสุขภาพแข็งแรง หนูทานผักค่ะ นี่ได้แนวมันแล้วนี่เห็นบ่ สบายดีเด้อยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะจ๊ะคิดถึงทุกคนจ้า นี่ พันเดียวกันเอาไปไว้ ดูดอกกระหล่ำมันก็จะมาอีกสองดอกกำลังห่ออยู่นะจ๊ะ หุยเตือนภัยมาแล้วตัวมาร เพี้ยภาษาอังกฤษว่าจังใดพี่น้องเพี้ยเพี้ยก็คือตัวที่มันทำลาย ต้องเอายามาฉีดป้องกันเดี๋ยวเชอรี่นี้นี่ตัดไปนั้นละรอบหนึ่งตัดไปให้แม่บัวแล้วนะ เอ่อแม่เวลาอย่าเพิ่งซื้อนะหนูจะตัดไปให้นะคะ ไม่ต้องซื้อนะเชอรี่เนี่ยหนูมีเรียบร้อย นี่ มาดูซิเนี่ย ดอกซากุระค่อยนี่เป็นต้นเชอรี่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณวชิตนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ จันสุขนะคะสวัสดีค่ะคุณบุญจันทร์ Happy New Year นะคะ นี่คือผลผลิตนะคะที่เราได้มาทำอะไรดีแกงอะไรดี เขาจะให้อร่อยต้องเอามะละกอเนี่ย สับๆใส่เข้าท่านะ นี่ ใครอยากกินมะละกอมั่ง สวัสดีค่ะ เอื้อมณี เอ่อมณีพรเนาะมณีพรสบายดีปีใหม่เด้อเด้อนี่ จากมือหนูแหม่มนี่นี่ปลูกทิ้งทิ้งขว้างๆปลูกแบบลูกกำพร้าหดน้ำแน่บ่หดน้ำแน่ เอ้ย บักพริกนี่ก็เด็ดซะเนาะอีต้นศาสตร์ เด็ดซะ อันนี้บ่ได้ตั้งใจปลูกเขาได้นี่แหม่มซื้อบักพริกมาจากตลาดมาคั่ว ก็เลยเอาในมันมาโยนถิ่มมันก็เลยเกิด ก็เลยเอิ้นสวนกำพร้าซะเนาะ ดูวิธีเก็บพริก เขาก็ ตัดตัดแบบนี้ นี่คืออเมริกานะคุณถ้าเราไม่ขี้เกียจนะยังก็มีกินพี่น้องเอ้ยเหลือกินเอาไปแจกจ่ายนะ พี่ลำไยเอ้ยอยู่ไสเจ้าอยู่ไสพี่ขันทองสิเอาผักนี้ไปต้อนเด้อพี่ขันทองเด้อ นี่ มันได้สำนีถือว่าโอเคนะ เนี่ยทายซิมันคืออะไรใครทายถูกให้กินขนม ทายซิ นี่ พี่จอมสีพี่แดงเอ้ยเห็นบ่สวนน้องนี่ ต้นเดียวได้นี่ นี่ ผักซีลาวนี่จะเอาดอกมันไว้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสบายดีปีใหม่ทุกคนนะ โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวทำงานก่อน จะไป เด็ด ใบมันไว้สวัสดีจ้า เจอกันที่วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐี สิบเจ็ด สิบแปด นี้นะคะ บุญปีใหม่นะคะสวัสดีจ้าน้องมิลินดา สวัสดีทุกคนนะคะ บาย